以下是由梅州大学学生所带来的。
วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา คณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดโครงการการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยงยุทธศรีเกี่ยวฟั่น รองอธิการบดีฝ่ายต่างประเทศ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมดังกล่าว ณ อาคารคณะพัฒนาการท่องเที่ยว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดการทำเส้นทางท่องเที่ยวภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และสำนักฟาร์มมหาวิทยาลัย จำนวน สิบสาม ฐานเรียนรู้ แบ่งเป็น สาม ส่วนได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง เส้นทางพืชพันธุ์ธัญญาหาร ส่วนที่ สอง เส้นทางประมงและปุ๋ยอินทรีย์ และส่วนที่ สาม เป็นเส้นทางท่องเที่ยวฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สู่ป่าชุมชนบ้านโป่ง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ให้บริการความรู้ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชิงวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมให้กับผู้ที่สนใจ